สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ผมได้รับโอกาสจาก คุณพ่อเมยคุณแม่อีฟเนี่ยได้ให้โอกาสให้เราเนี่ยมาเก็บประสบการณ์การทานผลิตภัณฑ์ยูทัชนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเดินทางมาจากกรุงเทพมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือมาดูว่าแบบหลังจากที่คุณพ่อและคุณแม่เนี่ยได้ทานผลิตภัณฑ์ยูทัชแล้วเนี่ยจากอาการที่ได้ทราบมาคือคุณพ่อเนี่ยมีอาการหยากไย่ลอยไปลอยมาแล้วก็มีอาการแสบเคืองคันตาซึ่งภาวะเนี้ยเนี่ยเกิดจากภาวะของวุ้นในตาเสื่อมแล้วก็ภาวะต้อกระจกซึ่งคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเนี่ยทานไปแล้วแล้วหลังจากทานผลิตภัณฑ์ไปแล้วมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่วันนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยมา ชมรับชมรับฟังจากปากของคุณพ่อและคุณแม่จริงๆว่า ท่านเนี่ยมีผลลัพธ์อย่างไรหลังจากทานผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับวันนี้มารับชมรับฟังกันได้เลยครับผมสวัสดีครับคุณพ่อจริงๆเนี่ยวันนี้ผมแบบดีใจมากๆเลยนะครับที่แบบคุณพ่อเนี่ยให้โอกาสเนาะที่ให้เรามาแบบเก็บประสบการณ์ให้กับคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ว่าแบบคุณพ่อทานผลิตภัณฑ์ยูทัชไปแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์อย่างไรเนาะวันนี้ก็แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวแม็กขอถามนิดนึงครับคุณพ่อตอนก่อนที่คุณพ่อจะทานยูทัชเนี่ยคุณพ่อมีอาการดวงตาเป็นยังไงบ้างครับ เล่าให้แม็กฟังหน่อย้
โอ แต่ก่อน คือเวลา เรามองออกไปข้างนอกเนี่ย
ครับ
มันจะมีลักษณะเหมือนกับ อะไรนะเหมือนกับจานบินอะไรแหละมันวิ่งไปวิ่งมา
อยากย้ายลอยไปลอยมาอ๋อ
ลอยไปลอยมา
ครับ
พอเรากระพริบตาปุ๊บมันหาย
อืม
สักพักมันก็ลอยไปลอยมาอีก
ครับ
นี่
แล้วมีอาการแบบ แสบเคืองคันตาไหมพ่อ
ถ้าตื่นขึ้นมาตอนแรกมันจะแสบ
อืม
เหมือนกับมันไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงดวงตา
ครับเหมือนตาแห้งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ย หลังจากทานผลิตภัณฑ์ยูทัชไปประมาณกี่วันครับคุณพ่อถึงอาการดีขึ้น
ทีนี้พอดีลูกชายซื้อมาฝาก
อืม
ก็เลย ลองทานดูเนาะ
ครับ อันนี้ลูกชายซื้อมาฝากใช่ไหม
ครับ แผงหนึ่ง
อืม
สองแผงก็ คือตอนแรก เวลาตื่นขึ้นมานี่มันจะมีคล้ายๆกับ มีอะไรนะที่มันมาติดตานะ
ขี้ตามีขี้ตาเยอะเนาะคุณพ่ออืม
เออ ขี้ตาเยอะ
อืม
ทีนี้ พอทานหมดไปแผงหนึ่งเริ่มแผงที่สอง
10 เม็ดเนาะทานหมดไป10 เม็ดครับ
ครับ ทีนี้ไอตัวที่มันลอยไปลอยมานี่หาย
ครับโอ้โหหายเลยครับสุดยอด
คือไม่เจอแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้ว
ครับ
คือแต่ก่อนนี่ดูโทรศัพท์ปุ๊บนี่
อืม ครับ
พอวางโทรศัพท์ปุ๊บ มันจะคล้ายๆก็วิ่งเวียนอ่ะ
อืม
มันมึนอ่ะ
มึนด้วย
เออ
อืม
สายตามันมึน
ครับ
มองลายๆลอยๆยังไงหรอกแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรแล้ว
อืม ครับแล้วนี่คือเห็นบอกคุณพ่อบอกว่าแบบให้คุณแม่แบ่งให้คุณแม่ทานด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
แล้วคุณแม่อันนี้ถามหนึ่งครับคุณแม่อาการของคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงครับคุณแม่ตอนก่อนจะทานยูทัชนะครับคุณแม่
ตอนแรกก่อนจะทานก่อนจะนอนน่ะน้ำตามันไหลอ่ะ
ครับ น้ำตาไหลอืม
น้ำตามันไหลไหลบางครั้งจนแฉะเลยน่ะ
ครับ
พอได้ทานตัวนี้ไป แผงที่หนึ่ง
ครับ
รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรติดมันไม่มีอะไรมั่วนะ
อืม
มันไม่มีแต่
คือแต่ก่อนก็อาจจะมีตาพร่ามัวด้วยใช่ไหมคุณแม่
ทานครั้งแรกนะมันจะมีน้ำตาออกมา
มีขี้ตาเยอะเนาะอืม
ไม่มีขี้ตาหรอกน้ำตานะมันซึม
โอ้น้ำตาครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าชัดกว่าเดิมเยอะเลย
โอ้สุดยอดครับ อืม
แม่ทอผ้ารู้สึกว่ามองไปตามันไม่ลายน่ะ
ครับ
มันไม่ลายมันไม่มั่ว
อืม
ดีขึ้นเยอะอยู่
อ๋อนี่ใช่ไหมครับลูกชายที่ซื้อมาให้ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
คุณอะไรเอ่ยครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเปิ้ลครับ
ชื่อเปิ้ลอ๋อนี่คือคนที่แบบซื้อผลิตภัณฑ์ยูทัชให้คุณพ่อกับคุณแม่ทานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วแบบยังไงครับถึงได้ตัดสินใจมาซื้อผลิตภัณฑ์เพราะอะไรยังไงครับเห็นยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือ ผมเห็นพ่อกับแม่บน
ครับ
อย่างแม่เนี่ยกลางคืนแกชอบ นอนแล้วน้ำตาไหล
ครับที่คุณแม่บอกอาการเมื่อกี้เนาะ
ใช่พระมัวแล้วก็วันนั้นน่ะตัวแม่เองเนี่ยไปหาหมอแล้วถอนฟันด้วย
อ่า
แล้วแม่บอกว่าอะไรนะแม่มองไม่ค่อยชัดใช่ไหม
มันเป็นตรงนี้ซีกหนึ่งเนี่ยเป็นตรงเนี้ย
ซีกหนึ่งอ่ะมันเหมือนกระทบเส้นประสาทมั่ง
อืม
มันเหมือน
ผมก็ไม่รู้
อืม
ลายๆมันมั่วน่ะมองไป
มันมัว
อย่างมองไปที่วัดอย่างนี้น่ะ
มัว
ประตูวัดน่ะมันมองไม่รู้จักคน
แล้วแบบดูรีวิวเราเยอะไหมนานไหมครับกว่าจะกล้าตัดสินใจซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
โอ้ผม ถามว่าดูเยอะไหมมันก็พอสมควรนะ
ครับ
กว่าจะตัดสินใจเพราะว่าดูใน ไอ้โฆษณาตามมันมีเยอะ
ครับ
นะครับมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์
อืม อืม
แล้วผมเองก็ไม่มั่นใจเนาะแต่ว่า
อืม
ดูของยูทัศน์เนี่ย
ครับ
มันให้ข้อมูลดีด้วย
อื
แล้วก็น้องก็ให้คำปรึกษาดี
ม ครับ
ผมก็เลยว่า
อืม
น่าจะลองดูดีกว่ามันเป็นตัวใหม่ด้วยผมมองว่า
แบบเห็นผมออกมารีวิวลูกค้าจริงๆแบบนี้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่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 ครับนั่นแหละ ก็เลยลองตัดสินใจตอนแรกซื้อแค่กล่องเดียวเอง
ครับ
แล้วท่านสองคนก็เอามาแบ่งกัน
อืม
แต่หลังจากที่พ่อลองผมรู้สึกว่าพ่อประมาณกี่วันนะที่พ่อเห็นผลอะดีขึ้น
กี่วันครับคุณพ่อ
ก็2 5เป็น5 วัน
5 วัน 5
อ๋อ 5 วัน 10
ทานวันละ2 เม็ด
ทานวันละ2 เม็ดก็คือ1แผงเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อืมดีขึ้น
แล้วจากนั้นผมก็ถามแกว่าพอดีขึ้นผมก็สั่งเพิ่มมาให้แกเรื่อยๆครับ
อืมโอเคครับ
นั่นแหละ
สุดยอดครับก็อยากฝากนิดนึงครับแต่ตอนอันนี้ท้ายคลิปแล้วอยากให้พี่เปิ้ลเอาแป๊บนึงครับให้พี่เปิ้ลฝากกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่หน่อยว่า
ได้ไหม
ได้ครับนั่งเลย
ครับ
อยากฝากกับท่านผู้ชมยังไงบ้างว่าแบบที่เขากำลังแบบลังเลอยู่ว่าก็จะมีอาการคล้ายๆกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ชัดนะ
อ๋อ
ให้เขาตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ยูทัชหรือทานผลิตภัณฑ์ยูทัชยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อนะว่าทุกคนยังมีพ่อมีแม่อยู่นะครับผมมองว่าปัญหาดวงตาเนี่ยถ้าเรา หาวิธีการหรือพาท่านไปตัดแว่นแล้วไม่ดีขึ้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ช่วยบำรุงในส่วนของลูกตาโดยตรงผมเองนะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างให้รายละเอียดกับเรื่องนี้มากเพราะว่า ถ้า เราก็ไม่กล้าซื้อของทั่วไปให้เขากินเนาะ
อืมอืมอืมแสดงว่าโอ้โหพี่
มันก็ต้อง ดูก่อนแหละ
ดูข้อมูลอย่างดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วผมก็มองว่ารีวิวมันเยอะผมตัดสินใจที่รีวิวจริงๆว่า
อื ม
มันน่าจะ ช่วยแก้ปัญหาให้พ่อแม่ผมได้ผมยังไม่ต้องซื้อยังไม่ได้ซื้อเยอะนะผมแค่ซื้อมาลองให้ท่านได้ลองก่อน
อืม ครับ อ่า
อย่างน้อยๆผมเชื่อว่าการได้ลองเนี่ย ถ้ามันดีจริงๆอ่ะยังไงมันก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกแหละ
อืม
ก็เลยตัดสินใจให้พ่อลองแค่กล่องเดียวเห็นผลแน่นอน
อ่า อ่า
ก็ท่านที่ฟังอยู่นะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีพ่อแม่ที่เราต้องดูแลนะครับผมมองว่าของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่มากเกินไปหรอกที่ลูกคนหนึ่งจะให้พ่อแม่ได้
อืมสุดยอด
ก็อยากให้ทุกคนลองฝากซื้อให้คุณแม่ดูนะครับเป็นของฝากของท่านก็ได้ครับในช่วงเทศกาลดีๆก็ได้ครับ
ก็อยากฝากนะครับสำหรับ ใครที่ดูวิดีโอรับชมวิดีโอนี้อยู่แล้วก็มีปัญหาดวงตาคล้ายๆกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือจะทักเพจเข้ามาสอบถามข้อมูลทางแบรนด์ของเราได้เลยนะครับเพราะยูทัชเป็นแบรนด์ที่เข้าใจปัญหาดวงตาคนไทยมากที่สุดสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ